สติในทางปฏิบัติที่เราใช้กันนี่คือสติปัฏฐาน เป็นสติรู้สภาวะธรรมรู้รูปธรรมนามธรรม ถ้ามีสติ ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยสมาธิที่ถูกต้องก็จะเกิดด้วย จะเกิดร่วมกัน มีสติไม่ถูกต้องสมาธิที่ไม่ถูกต้องก็เกิดด้วย ไม่มีสตินะสมาธิแบบมิจฉาสมาธิก็เกิดด้วยสมาธิเนี่ยเกิดด้วยกับจิตทุกชนิด แต่มันไม่เหมือนกัน สมาธิมีตั้งหลายแบบ ส่วนใหญ่ที่เขาฝึกกันแทบเป็นแทบตายนะฝึกมิจฉาสมาธิ ฝึกแล้วเครียด เคร่งเครียดเคร่งขรึม เสื่องซึมอะไรเงี้ย ฝึกอย่างนั้นมันมิจฉาสมาธิใช้ไม่ได้นะ สมาธิอย่างนั้นไม่เป็นไปเพื่อปัญญา สมาธิที่จะเป็นไปเพื่อปัญญานะจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตจะมีความเบา เรียกละหูตาถ้าเราภาวนาแล้วจิตหนักๆจิตตัวนั้นไม่ใช่สัมมาสมาธิ จิตหนักจิตแน่นจิตแข็งจิตซึมจิตทื่อ อย่างนั้นลักษณะของมิจฉาสมาธิ จิตต้องเบาอ่อนโยน นุ่มนวลคล่องแคล่วว่องไว ถ้าเสื่องซึมใช้ไม่ได้ งั้นเราต้องฝึกนะให้จิต เป็นผู้รู้ที่แท้จริงขึ้นมา จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีความเบามีความอ่อนโยนนุ่มนวล มีความคล่องแคล่วว่องไวนะ มีความเหมาะสม ที่จะทำกรรมฐาน ที่จะเรียนรู้กายที่จะเรียนรู้ใจ แม้จิตที่ดีเนี่ยจิตที่ทรงสมาธิที่ถูกต้องเนี่ยมีองค์ประกอบมากมาย มีความเบาเรียกละหูตามีความอ่อนโยนนุ่มนวลนะเรียกว่ามุทุตา มีความคล่องแคล่วว่องไวเรียกปาคุณตามีความคู่ควรแก่การ ทำงานคือเจริญปัญญากัมมัญญาตา แล้วก็ซื่อตรงรู้ซื่อๆรู้แล้วไม่เข้าไปแทรกแซงอารมณ์นะเรียกอุชุกตา ไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะ เป็นสภาวะที่รู้ตื่นแล้วก็เบิกบาน เนี่ยสภาวะอันยืดยาวที่บรรยายมาเนี่ยเกิดขึ้นในชั่วขณะเดียว นะ ทำไงจะเกิด สภาวะนี้นะ หลวงพ่อสังเกตดูมันเกิดจากสภาวะที่เรา ไม่เผลอกับไม่เพ่งเอาไว้ นะ งั้นเวลาหัดสอน ตั้งแต่แรกๆเนี่ยหลวงพ่อจะสอนสภาวะไม่เผลอกับไม่เพ่ง ถ้าเผลอไปใจลอยไปก็จะบอกว่ารู้ไหมหลงไปแล้วใจลอยไปแล้วจะได้หัดจำว่าอ๋อสภาวะที่หลงสภาวะที่ใจลอยสภาวะที่จิตถลำลงไปมันเป็นยังไง ทีก็ใจลอยสเปะสปะไปอันนี้เรียกว่าเผลอ นะถ้าใจลอยแล้วถลำลงไปจ้องนิ่งอยู่ที่อารมณ์อันใดอันหนึ่งเรียกว่าเพ่ง หลงด้วยกันทั้งคู่ นะ อันหนึ่งหลงเตลิดเปิดเปิงไปอันหนึ่งหลงไปอยู่ในอารมณ์อันเดียว จมลงไปอยู่ในอารมณ์อันเดียว งั้นเวลาที่หลวงพ่อสอนกรรมฐานนะหลวงพ่อจ้ำจี้จ้ำไชเรื่องไม่เผลอกับไม่เพ่งนะ นั่นคือการสอนสมาธิ สมาธิที่ดีมีสองอย่าง สมาธิที่จิตไปสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวมีสติอยู่ อย่างเราหายใจหรือดูท้องพองยุบ จิตเราไปสงบ ในการรู้อารมณ์อันเดียว จิตอาจจะไหลเข้าไปอยู่ที่อารมณ์นะนิ่งๆแต่รู้ว่าไหลจงใจไหลน้อมไป อย่างนี้ก็ได้ หรือจิตเป็นคนดูแต่รู้อารมณ์อันเดียวไม่รู้หลายอย่างจิตตั้งมั่นอยู่เป็นคนดูรู้อารมณ์อันเดียวอย่างนี้ก็ใช้ได้ นะถ้าจิตตั้งมั่นแล้วอยู่ในอารมณ์อันเดียวเนี่ยดีที่สุด ถ้ากำลังไม่พอนะจิตจะเคลื่อนไปอยู่ในตัวอารมณ์เกาะนิ่งๆอยู่แต่รู้ว่าเคลื่อน นะจงใจเคลื่อนไปเพื่อพักผ่อนอย่างนี้ก็ใช้ได้ ดีที่สุดก็คือจิตเป็นคนดูแล้วสงบอยู่ในอารมณ์เดียวโดยไม่ไหลไป นะ อันนี้เราจะได้สมาธิชนิดพักผ่อน เรื่องอารามณูปนิชฌาน ส่วนสมาธิที่เราจะใช้เดินปัญญาเนี่ยจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง เห็นอารมณ์เคลื่อนผ่านไปเรื่อยๆ อารมณ์เป็นแสนเป็นล้านก็ได้นะไม่ต้องอารมณ์เป็นหนึ่งถ้าจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งเนี่ย แล้วมีสติกำกับอยู่ เป็นสัมมาสมาธิชนิดเอาไว้พักผ่อน นะ แต่ถ้าจิตเป็นหนึ่งเราเห็นอารมณ์เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอารมณ์มีจำนวนนับไม่ถ้วนแต่จิตเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งหมายถึงว่าไม่ใช่มีดวงเดียวนะมันเกิดดับต่อเนื่องกันตลอดแหละแต่เป็นหนึ่งหมายถึงว่าทุกๆดวงนั้นนะเป็นจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นคนดู เราต้องฝึกจนกระทั่งได้จิตชนิดนี้ขึ้นมานะถึงจะทำวิปัสสนาได้ นะ ถ้าไม่มีจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ดูยังทำวิปัสสนาไม่ได้ สมัยเมื่อ30 กว่าปีก่อนหลวงพ่อเข้าไปหาครูบาอาจารย์นะกี่องค์กี่องค์นะพูดประโยคเดียวกันเลยนะ ท่านพูดคำว่าจิตผู้รู้ นี่บางองค์ท่านก็มีสำนวนเฉพาะตัวท่านเรียกจิตเจ้าของ จิตเจ้าของก็คือจิตของแกเองอ่ะไม่ใช่จิตของคนอื่น นะจิตของเจ้าตัวนะรู้ทันจิตเจ้าตัวนั่นแหละ ส่วนใหญ่ท่านจะเรียกว่าจิตผู้รู้ จิตผู้รู้ไม่ใช่จิตผู้หลง หลงกับรู้ไม่เหมือนกันไม่ใช่จิตผู้ไปเพ่งนิ่งๆไว้นะเพราะเพ่งกับรู้ก็ไม่เหมือนกัน งั้นกว่าเราจะได้จิตผู้รู้มานะเพื่อเอาไปทำวิปัสสนาเนี่ย ยากมาก